มาปิดท้ายกันที่ทองคำครับ ทองคำวันนี้ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่นะครับ โดยมี average point อยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดหก
Atau pimpinan.
ขออภัยด้วยนะครับ ขอปิดไมค์ก่อนนะครับ เอาใหม่ แนวรับแนวต้านประจำวันวันนี้นะครับ average point อยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดหกจุดเก้าสาม โดยมีแนวต้านอยู่ที่ สองศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์สองแปด และ สองศูนย์ห้าสี่ ตามลำดับนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ห้า และ หนึ่งเก้าสองเก้า ตามลำดับเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจะถึง support สองนะฮะ มี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ ราคาวันนี้เปิดมาเหนือ average point และมีการย่อลงมาที่ average point แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังพัวพันอยู่ที่ average point หรือที่จุดวัดใจเส้นเฉลี่ย ราคาเฉลี่ยที่คำนวณมาจาก ราคาของเมื่อวานนะครับ ก็มีคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างนี้นะฮะ เบื้องต้นนะครับ ยังให้น้ำหนักไปทางขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าแม่น้ำก็ยังคงยกตัว ขึ้นอยู่เหนือเส้นเหลืองอยู่นะครับ ตัว trend line ก็ตีขึ้นสอดคล้องกันพอดีนะฮะ อาจจะมีการวิ่งเป็น sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ เบื้องต้นเลยจาก average point นะฮะแนวทางที่หนึ่งนะครับ มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป ได้เลยนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปยืนเหนือ average point ได้มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้เลยนะครับ หรือถ้าหากว่ามีการย่อลงมานะฮะอันนี้เป็นแนวทางที่สองนะครับ ถ้าหลุด average point ลงมามีโอกาสที่จะลงมาถึง บริเวณนี้ฮะจุดนัดพบระหว่างขอบล่างแม่น้ำขอบเทรนแล้วก็ support หนึ่งนะครับ โดยประมาณ ตรงนี้ก็สามารถเข้าเพิ่มได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้บรรยากาศของตลาดทองเนี่ยถูกครอบงำด้วย ข่าวสงครามอยู่นะครับ สงครามยังไม่สงบนะ แต่ที่มีการย่อตัวลงมาบ้างน่าจะเป็นเรื่องของการเทขาย แล้วก็ สงครามที่ไม่ได้มีอะไร เซอร์ไพรส์นะครับเขาก็ยังคงรบอยู่เหมือนที่อาจารย์นัทเคย พูดเอาไว้นะครับว่า เขารับข่าวไปแล้วว่าเออมันมีการรบเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์รุนแรง มากไปกว่านี้นะฮะ ก็ถ้าใครติด sell นะครับ ก็หวังว่า สงครามจะสงบหรือไม่ก็ให้ทรงๆอยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็มีการเจรจานะครับ ส่วนราคาจะขึ้นต่อเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการบุกเพิ่ม มีการยึดเมืองหลวง มีการอะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะผลักดันราคาทองให้ ทะยานขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อวานนี้ก็มาติดอยู่ที่บริเวณ ราคาประมาณ สองพัน นะฮะทำทรงเหมือนจะเป็น triple top นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็น pattern triple top จริงๆเนี่ยมันจะลงได้ยาวนะครับแต่ทีนี้มันจะเป็นมันจะสามารถลงได้จริงๆเหรอในเมื่อสถานการณ์ก็ยังคุกรุ่นอยู่นะครับเบื้องต้นนะฮะ ถ้าเข้าที่ average point นะครับ stop loss สั้นก็คือหลุด average point นะ stop loss ไกลหน่อยก็คือหลุด support หนึ่งนะครับ คำนวณดูให้ดีนะว่าเรารับไหวที่ตรงไหนนะครับสำหรับความเสี่ยง พอระยะค่อนข้างไกลนะครับช่วงนี้ แต่ถ้าหลุดที่แน่ๆเนี่ยถ้าหลุด support หนึ่งลงมาได้นี่อันนี้อันนี้เริ่มไม่สวยแล้วนะครับเริ่มไม่ดีแล้ว อยู่ที่ประมาณหนึ่งเก้าหกเก้า stop loss ช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับต้องระวังความผันผวนของทองให้ดีแล้วก็ภายในเดือนนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนนะฮะกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ธนาคารกลาง ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับน่าจะมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ย ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าระหว่าง เรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของเงินเฟ้อกับเรื่องของสงคราม อะไรจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน ครบถ้วนนะครับสำหรับเช้านี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำนะครับถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีนะครับระหว่างวันก็พบกับโค้ชณโตะโค้ชบีโค้ชโฟกนะครับนำเทรดอยู่ในกลุ่มนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ